ยิงช้าๆก่อนนะฮะลองก่อนเพื่อน ตายครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ อี พี นี้เราก็ยังอยู่กันที่สนามสามสามสามนะเพื่อนๆก็ วันนี้เราก็จะเอาตัวนี้เลยนะฮะ Colt Mark Four ฮะซีรีส์แปดสิบเพื่อนๆกระบอกนี้ นะครับ สำหรับ Colt Mark Four กระบอกนี้นะฮะ ก็ อายุอานามก็น่าจะ หลายขวบอยู่ฮะประมาณปีสามสี่นะเพื่อนๆตัวนี้นะครับปีสามสี่ ตัวนี้ก็ผิวนะฮะผิวเดิม ผิวเดิมนะฮะเห็นพี่เจ้าของปืนบอกอันนี้ได้มาจากมรดกจากคุณพ่อเนาะ ผิวเดิมนะครับแล้วก็เอาไปปรับแต่งเพิ่มเติมก็จะมี ถ้าไล่ภายนอกนะฮะก็จะมีประกับนะฮะประกับกับบ่อนะฮะ นี้จำยี่ห้อไม่ได้เพื่อนร้าน ร้านพี่เบิ้มนะร้านปืนมิตรภาพนะเพื่อนนะ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กด้วยนะฮะปุ่มปลดแม็กนะครับ ส่วนด้านบนนะฮะศูนย์หน้าศูนย์หลังนะฮะ ร้านลุงสุรพลเนาะ นี่ ทำร้านลุงสุรพลสำหรับ ชุดลั่นไกนะครับเพื่อนๆเป็นอย่างอื่นเป็นไม่ได้นะก็จะเป็นของ Slender เนาะ ตัวนี้ก็ทำเต็มนะฮะสำหรับ Colt Mark Four นะฮะตัวนี้ซีรีส์แปดสิบนะฮะ นี่แปดสิบนะฮะ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะนั้นก็เดิมหมดนะฮะเซฟเซิร์ฟก็เดิมนะเพื่อนๆนี่ อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะเพื่อนๆไม่ดราม่าใส่กันเนาะนะครับเพราะว่าก่อนถ่ายตะกี้เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะฮะ อย่างอื่นก็เดิมหมดนะครับหลังอ่อน
วิลสัน
ก็ของวิลสัน นะครับหลังอ่อนของวิลสัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีเอ่อ guide rod นะ guide rod จำแบรนด์ไม่ได้นะเพื่อน <laughs> ก็ เดี๋ยวเราไปลองยิงดูนะฮะว่า Colt Mark Four นะฮะตัวนี้ซีรีส์แปดสิบนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสาย โค้นะฮะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่านี่ต้องตัวนี้เลยนะเพื่อนๆ สำหรับศูนย์หน้าเนาะ ศูนย์หน้าก็เป็น งาน fiber optic นะงานบ้านเรางานดีมากเลยเพื่อนๆแล้วก็ศูนย์หลัง ของแชมเปี้ยนนะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับ กัด สไลด์นะฮะกัดหลังสไลด์นะฮะกับกัดตัวนี้นะฮะใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะฮะร้าน ลุงสุรพลนะเพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับสำหรับแนวทางการแต่งปืนโค้นะครับ Mark Four นะฮะซีรีส์แปดสิบตัวนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมไปลองยิงดูสักห้านัดสิบนัดว่าเป็นไงบ้าง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองยิงตัวนี้เลย Colt Mark Four Series แปดสิบนะฮะตัวนี้ปีสามสี่เพื่อนๆ modify เต็มเหมือนกัน เมื่อกี้ take แรกยิงไปสองนัดเป้าล้มนะเพื่อนๆ <laughs> เจอสิบเอ็ดเข้าไป โอเคครับ พร้อมครับ ลองยิงช้าๆนะครับลองสูงก่อน โอ้ติดไกลไปนัดหนึ่ง เป็นเคลียร์นะครับ อึ๊บอ่ะโอเค ปุ่มดีมากเลยฮะนะสุดท้ายแอบเดินไกลเร็ว <laughs> ลงมาข้างล่างเลยแต่ตรงนะเพื่อนๆปุ่มดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองอีกแม็กหนึ่งเนาะอีกสักห้านัดนะครับยิงให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ครับ เราเอาเป้าหัวเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับพร้อมครับโหลด พร้อมครับ โอเคยิบยิบนิด unload ครับปืนเคลียร์ครับ แม่ ไม่หลุดนะ ไม่หลุดวง A นะเพื่อนๆนี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับยิงดีมากๆนะฮะสำหรับ Colt Mark Four นะฮะตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเจ้าของปืนด้วยนะฮะ นี่นะเพื่อนๆกลุ่มของ Colt Mark Four นะตัวนี้ก็ปีสามสี่นะอายุอานามก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ ที่เจ้าของปืนนะฮะได้ปรับแต่งนะฮะ modify ทำให้ สามารถเอามายิงแข่งขันใน IDPA นะฮะตัวนี้ Division CDP นะฮะก็ลงได้อย่างสบายนะเพื่อนๆนะ ก็เพื่อนๆท่านใดมี ปืนที่บ้านอยู่นะฮะสามารถเอามาปรับแต่งนะฮะแล้วก็สามารถลงทำการ สามารถเอาไปลงทำการแข่งขัน IDPA นะฮะ Division CDP ได้นะฮะนะฮะก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะใช้ปืนทุกครั้งนะฮะกดความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ